จะได้มันจะได้สบาย วันนี้เปิดกุของขวัญนะคะ ของขวัญวันแม่นะคะ ของขวัญที่ได้จากลูกสาว ดูซองซองซองใช้ซองใช้พลาสเตอร์ หนู หนูรักคุณแม่ที่สุดในโลก อะไรเนี่ย ถึงหนูจะทำของขวัญให้เฉพาะวันแม่ แต่หนูก็รักคุณแม่ทุกวัน จากน้องแม่ I love much I love mothers very much very much โอ้ที่ถามเมื่อกี้เหรอ ช็อกโกแลต love mom จริง I love espresso
ไม่เห็นไม่เห็นเอสเปรสโซ่
I love es espresso อะไรเนี่ยเอากุหลาบ
ดอกมะลิ
ดอกมะลิเอามะลิสามดอก เอ๊ะ อันนี้มะลิคุ้นๆมากอยู่ที่ร้านฉันนะเธอ
ไม่ใช่
จะทำเองเหรอจ๊ะสภาสังคมสงเคราะห์วันแม่แห่งชาติ อ๋อ โอเค โอ้ อันนี้สุด คือความสุข เอามาจากไหน
จากมือสอสอป๊อป
โอเค ประชดแม่บอกว่า โอเค ขอบคุณค่ะ